เฟสชิลก็มีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ไม่ต่างกันก็คือในส่วนของหน้ากากนะคะ ในส่วนของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ก็ลงพื้นที่แจกหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้กับพ่อค้าและแม่ค้าที่รวมถึงในส่วนของผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของภายในตลาดหัวรถไฟด้วยนะคะ ภายใต้โครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ที่ตลาดหัวรถไฟนะคะ เขตเทศบาลนครนครราชสีมา นายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ลงพื้นที่แจกหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้กับพ่อค้าแม่ค้า และผู้ที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าภายในตลาดแห่งนี้ ภายใต้โครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ต้านภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ
โดยนายเทวัญ ลิปตพัลลภได้กล่าวว่าหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มีการแพร่เชื้อเป็นวงกว้างทำให้ทุกภาคส่วนได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันที่จะหาแนวทางในการแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ โดยพรรคชาติพัฒนาได้มีการจัดตั้งโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะมีกลุ่มจิตอาสาร่วมทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าและสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ระวังป้องกันตัวเองเวลาออกจากบ้านให้ใส่แมส แล้วก็พยายามที่จะไป อย่าไปในแหล่งที่มีชุมชนเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็ขอความร่วมมือในการอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ตัวเลขผู้ป่วยในโคราชก็ ค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควร ฉะนั้นก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ตามตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข และก็รัฐบาล คืออย่างที่บอกฮะตอนนี้เดิมทีหน้ากากอนามัยนี่นะครับก็เรียก Surgery Mask เนี่ยนะครับเดิมทีผลิตได้วันประมาณล้านสองแสนชิ้น แต่ตอนนี้ขยับเข้าไปประมาณสองล้านสองแสน สองล้านสามแสนชิ้น ซึ่งวันนี้ทางสบชก็ ก็ได้ได้สบคได้ ได้ส่งให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ประมาณล้านกว่าชิ้นที่เหลือก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนจัดสรร นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ ขลุกขลักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่า ตอนนี้ผมผ่านไปไหนก็เห็นพี่น้องประชาชนทุกคนก็ใช้หน้ากากผ้า ซึ่งถือว่าใช้ได้เหมือนกันหน้ากากทางเลือกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับหน้ากากอนามัย ซึ่งก็ให้บุคลากรทางการแพทย์ท่านใช้ไป พวกเราก็ใช้หน้ากากผ้าก็ก็ก็ผมว่าวันนี้ก็เรื่องหน้ากากก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับในส่วน พระสงฆ์ที่ท่านดูแลทั่วประเทศนี่เป็นยังไงบ้าง
ทางนี้นะคะโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด สิบเก้า จะเปิดให้บริการฟรีนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาซึ่งก็จะมีการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะจนกว่าสถานการณ์การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสำหรับผู้ที่ต้องการนำรถยนต์นะคะเข้าไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อรวมไปถึงจะติดต่อเพื่อให้ทีมงานเนี่ยลงพื้นที่ไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้ถึงที่สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ค่ะ